สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง
Channel channel
Dolla duck นี่ครับทุกคนมาเนี่ยเรามาในด่านของ
อะไร
มิลามานะครับเอ้ยไม่ใช่มิลามาสินี่เราลงสู่เปก
<laughs> ครับ
ไปซื้อถุงนิ้วด้วยนะ
โดอีกแล้ว
สารภาพได้
ผี
Richman Shop เนี่ยทุกคนบอกเลยเติมไวผ่อนได้แล้วก็มีเงินคืนนะครับแล้วที่สำคัญคือบริการ 24 ชั่วโมงนะเติมเกม PUBG บนเว็บไซต์ Richman Shop เนี่ยรับคอยสูงสุดถึง 6 เท่ากันเลยนะครับแล้วก็มีบริการผ่อนสูง 10 เดือนกับทาง Richman Shop นะครับแล้วก็มีหลายเกมทุกคนเติมแบบมากๆเลยทุกคนเติมไม่ทั้งผ่านเว็บไซต์ของทาง Richman Shop แล้วก็เป็น Line @richmanshop นะทุกคนสามารถไปเลือกเติมได้เลยนะครับบอกเลยคุ้มมากฮัลโหลกับเพื่อนมา
กูสารภาพได้ไหมว่ากูไม่รู้จัก
ผมเป็นถุงนี้เป็นส้มไหมครับพี่
จิ๊บหายแล้วมึงอยู่แกไม่รู้จักมันอ่ะ
ที่ขายถุงนี้เป็นส้มครับ เนี่ยยังไงก็ฝากถุงนี้เป็นส้มผมด้วยนะครับ
<laughs>
ฝากซื้อใน Shopee TikTok Lazada ด้วยนะ <laughs> ใช้ก็ได้นะครับ
นี่มาโยนเกมเพื่อเขาเกมหนึ่งนะผีเนี่ย
<laughs> โอเคแล้วก็ยังไงอย่าลืม Richman Shop ด้วยนะเพื่อน ไปเลยว่าถุงนี้เป็นส้มมาก่อน
ถามพี่เขาหรือเปล่าว่าพี่เขารู้จักซอมบี้หรือเปล่า
<laughs> โอเคไหม โหคนเยอะมากนะครับแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมหาปืนเดี๋ยวผมต้องโชว์สเต็ปแล้วหน่อยละ
เรือมาเลย
เพื่อถุงนี้เป็นส้มของเราเอ้ยเพื่อนเอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย ติดอยู่ตรงนี้มันอยู่นี่
อยู่ไหนเพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วย ผมว่าผมต้องไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เฮ้ยเอาว่ะเพื่อนสุดยอดครับ เพื่อนต้องซื้อถุงนี้เป็นส้มแล้วแหละ
ในห้องเนี่ยเพื่อน
โอเคเพื่อนแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอดักไอ้ตัวข้างหน้าก่อน
มันกระโดดตามหลังมัน
เฮ้ยมันมาแล้ว
ผมไม่โดนเลย
สองตัวเลย
ชิบหายแล้วเพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วย เพื่อนอย่าเพิ่งปล่อยเอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งไอ้นั่นนะ โอ้โหข้างล่างเราน่าจะโดน
ยิงเดี๋ยยิงเดี๋ย
จะโดนไหมเนี่ยข้างบนอ่ะ
น่ะยิงกูเลยอ่ะกูอยู่ตรงหนังน้ำมันยิงกูเลย <laughs> เสียงร้าน
ใจเย็นครับเพื่อน ยังไงฝากถุงนี้เป็ดส้มก่อนตอนนี้ แต่ผมเคงเพื่อนหายาปั๊มเลย เดี๋ยวเราเขาวิ่งมานะเราน่ายิงได้อยู่ เรียบร้อยนะโอเคเอาตัวนึงก่อนนะครับ เล่นได้ปะผมว่าเล่นได้นะ โอเคเพื่อนน็อกหนึ่ง
เออ
ใจเย็นนะแป๊บนึงผมขอหมุนยาก่อนเพื่อนดักไว้ ถ้ามันมาเพื่อนปาดปั๊บเลย มันมาแล้วเพื่อนเอ้ยเพื่อนเดี๋ยว โอเคโหเพื่อน <laughs> เดี๋ยวผมจัดการเองไอ้ตัวข้างล่างเนี่ย เอ้าเขาไม่ได้ชุบตรงนี้อะผมคิดว่าเขาข้ามมาชุบตรงนี้กันนะ
ขึ้นชั้นบน
ไปไหนละ เหมือนมีข้างนอกตัวหนึ่งนะ ผมว่าผมน่าจะดักได้ตัวชั้นหนึ่งเนี่ย เพื่อนดักชั้นสองไปเลยนะเดี๋ยวผมดักชั้นหนึ่งให้เดี๋ยว วิ่งออกข้างนอกแล้ว เข้ามาไหมประตูกินคน ไม่วิ่งมาฮะ โอเคผมเอาเลยก็แล้วกันนะ ประตูเอ้ยโอเคคิดว่าไม่น็อกละ
เหลือตัวบนเหลือตัวบน
โอเคเพื่อน เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวโอ้โห
ว้า
เพื่อนอย่า
เลือดไม่มีเลือดไม่มี
มันอยู่ไหนกับเพื่อนปะ
อีมันอยู่ในนั้น
เพื่อนดูเลย
อยู่ในห้องเพื่อนอยู่ในห้องที่
เดี๋ยวผมต้องโชว์ถุงนี้ไปส้มละเพื่อนดู
ยิงเพื่อนไปเมื่อกี้น่ะ
ผมไว้นะนี่สเต็ป เอาเฮ้ย
เพื่อนดูไว้เออน่ะดูบีมสเต็ปบีม
เอา เอา เอา
โอ้โอ้โอ้
โคตรอายเขาเลย ถุงนี้เป็นส้มผม จบละ จบเลยถุงนี้เป็นส้มเรา มาครับทุกคนเอาใหม่ดีกว่าเมื่อกี้ถุงนี้เป็นส้มเราเหมือนยังแบบ
ได้ได้ ชี้หาได้คนเต็มเลย
ยังไม่ warm up นะครับมาลง บ้านคนรวยเพื่อเป็นการ warm up ถุงนี้เป็นส้มมาโอ้โหโคตรดีเลยตัวนี้ผมว่าได้แน่มาถึงก็ได้ปืนเลยเฮ้ยเอ้า โอ้โหติดเสา โอ้โหถุงนี้เป็นส้ม
ที่ไหนวะ
เพื่อนอย่าฝั่งนี้เป็นส้มก่อน
จำได้ เห็นใน TikTok
โอ้จบแล้วเขาบอกเห็นใน TikTok โอเคมาครับทุกคนมาเอาใหม่รอบนี้บอกเลยว่าเรามากับตี้ตึง
ตายนี่
เพื่อนแล้วเราเจอปืนด้วย โอ้โหแล้วบิดหัว180ไม่ได้ โอเคมาสวยนะครับมา
หน้ากูตัวหนึ่งอ่ะ
โอเคเพื่อน แป๊บนึงนะผมได้ปืนละกำลังไป เอ้าแล้วผมไม่เปลี่ยนเป็นไอ้นี้ทำไมวะเนี่ยวินสโมเกอร์เนี่ย
ลงนะ
เดี๋ยวโอ้โหลูกซอง ทำไมเลือดผมมันลดเหมือนโอเคสวยเพื่อน เหมือนมัน150 FPS อะ เมื่อกี้เหมือนผมหลบไปนะแต่เหมือนเลือดมันลดทีละนิดทีละหน่อย
ต้องตัวเดียวเหรอ
ฮัลโหลเพื่อนยังเหลืออีกตัวนะครับเมื่อผมเห็นลง4ตัวนะ มันน่าจะอยู่ใกล้ๆเรานี่แหละ อันนี้ซ้ำนะครับ มีคนกำลังมานะเพื่อน มาละ
หมดแล้วใช่ไหมพี่
ยังข้างหน้าผมตัวนึง เจ็บมาก
ใช่ครับ
เอาเพื่อน โอ้โหสวยครับผมเฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็น <laughs> มาครับทุกคนเราไปเปกาโดกันดีกว่าเอ้ยไม่ใช่แซนมาตินสิอะไรสมองผมช่วงนี้รู้สึกกลับด้านกันหมดละ
ไม่ร่วงเหรอพี่แน่นอนเลย
ไปเพื่อนไปเดี๋ยวเราไปแซนมาตินกันดีกว่าเดี๋ยวเราต้องบวกมาละน่าจะมีคนอยู่นะ
เอาดีเอ้ย
ไปเดี๋ยวผมจัดการเองเพื่อน
ไป
อุ้ย
พี่ไม่กำลังใจเลย
มาละ <laughs> ไปเพื่อนทิมเลยนะครับ
เอาดิ เดี๋ยววะ
โอ้โหเต็มเลยเนี่ยนะเพื่อนค่อยๆเล่นนะ เยอะมากข้างๆมานะครับ ข้างๆนะเพื่อนเดี๋ยวผมแฟดให้นะ มันตาขาวแน่นอนเพื่อน น็อกหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งกำลังมาเพื่อนข้างหน้าผม น็อกหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเนตไปนะ หลังไอ้คอนเทนเนอร์เหลืองนะเพื่อน เอาตอนแรกว่าจะเล่นไฟเล่น nade ดีกว่าไฟมันน่าจะหลบได้นะครับตรงนั้น เดี๋ยวให้มันเด้งไปเดี๋ยว น่าจะโดนนะเพื่อน โอเคน็อกหนึ่งนะครับ
เฮ้ยเอาดี
เดี๋ยวผมจะให้มันเด้งไปอีกนะ อีกรอบหนึ่ง น่าจะโดนนะรอบนี้เอ้ยเพื่อนระวัง ซ้ายมีเพื่อน
พี่
เนตอย่างเดียวพอแล้วอย่าออกไปเยอะเกิน
ไม่ไหวพี่ไม่ปั๊มมาปั๊มหนึ่งแล้วแบบ
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเนตให้ เราเนตได้อย่างเราซ้ำเอ้ยเราน็อกได้อย่างเดียวเลย
โชว์ใจเย็นพี่โชว์ดักอ่ะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวเขาเอา
โอ้โหเพื่อนเจ็บมากเจ็บโคตรโคตรเลย เพื่อนระวังหลังมานะ
ลงมานะ
มาแล้วมาแล้ว
สวยสวย เป็นยานะ
ใจเย็นใจเย็นไว้เพื่อนใจเย็นไว้ น็อกหนึ่งครับ
มาพี่ดันเลยดัน
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว เพื่อนเวอร์ <laughs> รอก่อน ถอยมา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 แป๊บนึงเดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน ไอ้ข้างนอกก็จะชาร์จเราแล้วนะเพื่อน ชิบหายละผมปั๊มยาก่อนนะ
Watch out!
เบอร์3ยื้อไว้นะผมปั๊มยาแป๊บนึง จะโดนไม่ได้ผม น็อกเพื่อน ข้างหลังมาครับ
โอเคพี่หนึ่งยานะ
มันมาละผมดักอยู่ เอ้ยเดี๋ยว
ถ้าเราเกิด
อะไรวะเนี่ย
มีเหล้าเอ้ยมีตัว
ลูกซองนะครับ
ของเนี่ย
เจ็บอยู่เพื่อนเจ็บอยู่
มาแล้วพี่เจ็บปะ
เจ็บ สวยสุดยอดมากครับผมโอ้โห สุดยอดเลยเพื่อนได้คลิปแล้วยังไงติดเพื่อนแน่นอนคลิปนี้
<laughs>
<laughs> ได้ละ
คิวพี่
ผมได้ละถึงเราจะแพ้แต่เราก็ยังได้ไฮไลท์อยู่
พี่บิดเหรอ
แต่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่
ไม่เป็นไรเพื่อนผม MVP 1 คนก็พอละ
พี่ ทำอยู่คนเดียวเลย
<laughs> เอาแบบว่าเด่นๆสักหนึ่งคนพอละ
MVP มีคนเดียวก็พอใช่ไหมพี่
ใช่แล้วเพื่อนเด่นๆแค่คนเดียวพอละ เดี๋ยวถ้าเด่นเยอะเดี๋ยวคลิปมันจะไม่นั้น แต่ผมซ้ำไม่ได้เลยอ่ะ
ผมซ้ำให้ตัวหนึ่ง
อ๋อโอเคครับเพื่อนน็อกได้อย่างเดียวเลยไอตัวโซนขวาเนี่ยชุบมันได้ตลอดเลย โอเคเพื่อนสวยครับ
Watch out!
น่าจะมีอีกนะ แป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวผมไปช่วยเดี๋ยว อยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เขาก็ไม่แจมเราด้วยนะตอนเราบวกกันเมื่อกี้
Watch out!
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนผมโดน ชิบหายละ <laughs> เพื่อนเดี๋ยว โอ้ยผมไปกันละ โอ้โหเกือบแตก เฮ้ยเดี๋ยว
แล้วมันมี M4 นี่
เรียบร้อยเพื่อนหมดแล้วครับเพื่อนไม่ต้องทำเลยครับผมบอกละมาเดี๋ยวผมจัดการเองเพื่อนรอดูเลย มาเพื่อนเดี๋ยวเราไปทีมต่อดีกว่า มันน่าอยู่โซนบนขวาแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะอ้อมซ้ายไปนะครับ เขาน่าจะดักเราหรือเปล่าไม่รู้นะเมื่อกี้เล่นเคาะไปเคาะมาแล้วก็หายไปเลย นี่ไงยังอยู่จริงด้วย
ยังอยู่
ยังไม่ออกแต่เหมือนมันบวกกับใครก็ไม่รู้นะ ซ้ายก็มีด้วยเหรอ
ใช่เห็นว่า
Marked a location.
จริงๆอยากเล่นซ้ายนะผมว่าขวามันโล่งมากเลย แต่ซ้ายเล่นยากว่ะ <laughs> เอาขวาดีกว่าซ้ายตรงนี้จะโดนไหมผมกลัวโดนมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึง
ตัวฟังฝั่งนั้น
แอบรถก่อน
Watch out!
แต่พี่
น็อกหนึ่งเพื่อน
มีคนเข้าไปฝั่ง เลย
Watch out!
อันนี้ซ้ำนะ มันบักเนินอีกแล้วอ่ะ บักเนินตลอดเลย
มันมีฝั่ง
โหไม่โดนเลยเพื่อนผมว่าเดี๋ยวเราไปเล่นบ้านดีกว่า หลังเรามันเริ่มเปิดแล้ววะตรงนี้ก็ยิงไม่ได้เลย โอ้โหมันบั๊กหมดเลยทุกคนไปเพื่อนไปขึ้นรถ ทิ่มไปตัวข้างหน้าดีกว่า มันบั๊กหมดเลยตรงเนินนะครับเราเล่นตัวใกล้ๆดีกว่า มีเสียงนะข้างหน้าเรา เรียบร้อยเพื่อน น่าจะมีอีกนะมันยังน็อกนะครับ ระวังด้วยนะ ข้างบนเนินมองไม่เห็นเลยมันน่าจะไกลเกินนะครับ รถเราโดนเจาะไหมนะเดี๋ยวผมเก็บรถก่อนนะถ้าไม่เก็บโดนเจาะแน่ ไอ้เพื่อนระวัง
โอ้เฮีย
ตรงไหนเพื่อน
โทษเลยพี่
ตรงไหนเพื่อนช่วยมาให้ผมหน่อย
ที่มันหมุนเลยพี่
โอเคเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึง มันน่าจะตันนะ ยิงกดได้นะเพื่อน มันน่าจะตันนะครับ ผมว่าผมเนตได้ปะ75 เมตร น่าจะถึงอยู่นะอุ๊ยเอ้า โอ้โหเวรกรรม แป๊บนึงนะผมว่าต้องรอควันหมดนะครับ โอ้ยเดี๋ยวเขายิงไงวะเนี่ย ยิงขอบไอ้ขอบขวาแน่เลยโอเค เอาใหม่เดี๋ยว แต่จริงๆรอควันหายก็ได้นะครับแต่อย่าผวนนะ ควันหายเพื่อนตลกเลย เรียบร้อยเพื่อนหมดละ
เฮ้ย
น็อกละน็อก
แบบเนี่ยเป็นแบบ
น็อกน็อกเพื่อนน็อกหนึ่ง บนเขา
ฝนตก
อยู่ไหนเนี่ยหายไปเลย
เออเดินไม่ได้ไง
หายละเอ้าเพื่อนเดี๋ยวแล้วทำไมเพื่อนไม่บอกโอ้โห แล้วทำไมเพื่อนไม่บอกผมว่าเพื่อนน็อกเนี่ย
น้องไงพี่เมื่อกี้
ไม่ทำไมเพื่อนไม่บอกผมเข้ายานอยู่เมื่อกี้ผมโฟกัสกับเกมมากๆเลย แล้วเพื่อนไม่บอก
โอ้พี่เดินไม่ได้
ผมเดินได้เพื่อนพูดสิเพื่อนไม่มีใครพูดเลยเพื่อนน็อก
เดินไม่ได้เมื่อกี้
หมดแล้วพี่ต้องเอายุทธเอาจุดตัดแล้ว
ผมก็ว่าแล้วทำไมเพื่อนถึงแบบไม่พูดอะไรเลยเพื่อนเงียบกันมากเลยลองเพื่อนน็อกอยู่
โอเค
เพื่อนบอกผมได้นะว่าเพื่อนน็อก
ไม่รู้พี่เมื่อกี้ก็นึกว่าแบบมันเดินไม่ได้นะ
ผมวิ่งได้ เมื่อกี้ เดินได้โอ้โหจบเลย
เรานึกว่าเดินไม่ได้เมื่อกี้
เพื่อนอีกคนหนึ่งไปเลย
ก็เลยพูดดิ
โอ้โหรถกลิ้งเป็นขนมเลย โหคนเหลือเยอะมากเหลือ21ตัวทุกคน ซ้ายก็มีขวาก็มีผมว่าปิดขวาดีกว่าเพื่อนถ้าเราปิดขวาได้แปลว่าจะไม่มีหลังเรามาละ ปิดขวาดีกว่านะทุกคนนี่เนี่ยมันยิงกันอยู่นะฟีดยังมีอยู่ ต้องรีบละ
กำลังมองอยู่
ใช่เพื่อนปะ เอาเลยดีกว่า ไอ้เราข้างหน้าเรามาจากไหนวะเนี่ย
Lên ở hai lòng ba rồi.
ชิบหายละ เฮ้ยโอ้โหมันมาจากไหนเนี่ย
Hai có máu rồi, có máu rồi.
เวร กรรมโอเคเพื่อนไม่เป็นไร
โหเต็มเลยอ่ะ
Có máu rồi.
สวยละถึงเราจะไม่ชนะแต่เราก็ได้คลิปอยู่ โอเคทุกคนก็ยังไงคนทุกคนมากนะผมที่จบคลิปไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจผมด้วยทุกคน
จบเกม
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye คนบ๊ายบายนะครับ